ม้า อรนภาน้ำตาไหลไม่หยุด เผยสองคนในวงการที่เคยค้างคาใจ มางานศพแม่ ต้องบอกว่าล่าสุด ม้า อรนภานั้นก็น้ำตาไหลไม่หยุด เผยสองคนในวงการที่เคยค้างคาใจ ไม่คิดว่าจะมาเจอในงานศพของคุณแม่ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจเมื่อม้า อรนภาเจอความสูญเสียครั้งใหญ่ของชีวิต คุณแม่เสียชีวิตลงแล้วในวัย เก้าสิบเก้า ปี โดยม้า อรนภานั้นได้โพสต์อาลัยคุณแม่เป็นครั้งสุดท้าย ระบุข้อความว่ากราบลาคุณแม่อันเป็นสุดที่รักของลูก ฝากบอกทุกคนด้วยค่ะ ท่ามกลางพี่น้องวงการบันเทิงเข้ามาให้กำลังใจอย่างมากมาย และล่าสุดม้า อรนภานั้นก็ได้ออกรายการคุยแซ่บโชว์ น้ำตาไหลไม่หยุด เผยสองคนในวงการที่เคยค้างคาใจ ไม่คิดว่าจะเจอกันในงานศพของคุณแม่ ซึ่งเขาคนนั้นก็คือนิดอรพันธ์และไก่วรายุทธ ซึ่งพิธีกรได้ถามว่ามีแขกท่านหนึ่งมา พี่ม้าชื่นใจแน่นอน เรารู้สึกได้ว่าพี่ม้าชื่นใจปิติ เราเห็นแววตาพี่ม้ากับแขกท่านหนึ่ง คือคุณนิดอรพันธ์มาที่งาน พี่ม้าเหมือนไม่คิดว่าจะมา ม้า อรนภาบอกว่าบอกตามตรงนะ ตั้งแต่ออกจากวงการนี้มา พร้อมกับเสียงสั่นเครือ พี่ขอบคุณทุกอย่างที่ให้โอกาส คนที่ให้โอกาสมาตลอด พอวิกฤตที่ออกไป รู้สึกว่าคงจบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ทุกคนคงค่อยๆลืมเลือนดิฉันไป ดิฉันไม่ได้หวังอะไรว่าจะต้องมาเจอกัน มาร่วมงานกันอีก หรือมาร่วมทุกข์ร่วมสุข หรือโอบอุ้มเราต่อไป ดิฉันไม่นึกแล้วนะ ดิฉันปล่อยวางไปเลย ไม่นึกถึง แต่เราก็ไม่คิดว่าเขายังระลึกและรักเราอยู่เสมอ สิ่งนี้เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอาจมองผิดไป ดิฉันไม่ใช่ไม่รัก หรือไม่รู้จักบุญคุณนะ บุญคุณนี่นึกถึงเสมอ ต่อให้ใกล้ตายก็ยังนึกถึงบุญคุณกับทุกคนที่หยิบยื่นโอกาสมาให้ ไม่เคยลืมเลือน แต่ด้วยเหตุการณ์กับจังหวะชีวิตที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แยกย้ายกันไป ก็ได้แค่ระลึก ไม่นึกว่าจะได้กลับมาเจอกัน ช่วงวิกฤตก็มีอีกคนที่เราไม่นึกเลย คิดว่าเขาคงไม่ชอบดิฉันไปแล้วด้วยซ้ำ ไม่นึกว่าเขาจะมา คือพี่ไก่วรายุทธ ณ ตอนนั้นดิฉันก็รู้สึกว่าดิฉันได้หลุดออกไปจากทุกรายการที่ดิฉันทำอยู่ทั้งหมด ก็คิดว่าทุกคนคงไม่ได้ชอบฉันแล้ว จากเหตุการณ์ที่เกิดในชีวิตตัวเอง ก็ให้มันจบ ไม่เป็นไร ขอบคุณที่เราเคยอยู่ร่วมกัน ให้โอกาสเรามา ก็คิดว่าคงไม่มีแล้ว ถามว่าได้คุยอะไรกับคุณนิดบ้าง ม้า อรนภาบอกว่าก็มีการพูดคุย บอกว่าพี่จำไว้นะ เรายังรักกันอยู่เสมอ ยังไงก็ไม่ทอดทิ้งกันอยู่แล้ว ถามว่าชื่นใจไหม ม้า อรนภาตอบว่าดิฉันน้ำตาไหลตลอดเวลาเลย ถามต่ออีกว่าตอนพี่ไก่ล่ะเป็นยังไง ม้า อรนภาบอกว่าอันนั้นโฮเลย เพราะไม่นึกว่าแกจะมา พี่ไก่พูดว่ายังไงฉันก็เป็นเพื่อนเธอ ฉันไม่มาไม่ได้ พร้อมกับพูดเสียงเครือ พี่ไก่มาวันเผาแม่ด้วย ไม่เคยนึกนะ เพราะเราคิดว่ามันคงจบไปหมดแล้ว นึกออกไหม ถามว่าอยากบอกอะไรกับพวกเขาบ้าง ม้า อรนภาได้บอกว่าขอบคุณที่สุดเลย ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ตั้งแต่อยู่เขาก็ให้โอกาส มันอยู่ในใจเรามาตลอดเวลา แม้เราไม่อยู่เขาก็ยังระลึกถึง ไม่รู้จะพูดยังไง ซาบซึ้งใจมากที่สุดแล้วนะ ที่เราทำไว้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีใครลืมเรา แม้เราไม่อยู่แล้ว ก็ไม่มีใครลืมเรา